วันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนนะคะ มาทานบุฟเฟ่ต์ทงคัตสึกันค่ะ ที่ร้านคัตสึยะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะทุกคน ลูกค้ากรอบข้าวเหนียว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPARIZAAค่ะ วันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนนะคะ มาทานบุฟเฟ่ต์ทงคัตสึกันค่ะ ที่ร้านคัตสึยะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะทุกคน ร้านคัตสึยะเนี่ยเขาเปิดให้บริการบุฟเฟ่ต์แล้วนะ แต่ว่าจนถึงแค่ 24 มิถุนายนนี้เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรา กันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะได้เวลาทานแล้วนะคะ ไปค่ะ รอเวลาก่อนเพราะว่าเราจองรอบบุฟเฟ่ต์ไว้บ่ายโมงครึ่งค่ะทุกคน อันนี้คือเรากินได้ทุกอย่างเลยนะ เราเปิดให้ดู นี่ เราจองมาแบบเต็มเขาเรียกว่าเป็นพรีเมียมเลย 599 บาทก็คือกินได้ทุกอย่างเลย แล้วก็จะมีรวมในส่วนของเครื่องดื่มด้วย ก็คือเป็นแบบ refill ก็คือทานได้ไม่อั้นเหมือนกัน ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะทานข้าวนะคะ ก็สามารถเลือกฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้ได้ จะมีข้าวมาด้วย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบอาหารจานเดียวไม่มีข้าว น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเรียกน้องพนักงานมารับออเดอร์กันดีกว่าค่ะ Fried potato เกี๊ยวซ่า ซุปมิโซะ นี่ตรงนี้นะคะ เขามีบริการน้ำสลัด อันนี้จะเป็น สลัดส้มยูสุ นี่ แล้วก็จะเป็น น้ำสลัดงาดำ อันนี้คือสามารถเติมเพิ่มได้ เดี๋ยวเรารอกินกันดีกว่าเนาะ เอาจริงๆนะ แค่นี้น่ะก็คุ้มกับ ราคาบุฟเฟ่ต์แล้วนะทุกคน เพราะว่าเราสั่งกันไปเยอะมาก ออเดอร์แรกของเรานะคะ ก็จะเป็นสลัดเต้าหู้ค่ะ นี่ก็จะมีเต้าหู้ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นวากาเมะราดด้วยน้ำสลัดงานะคะ ขอชิมก่อนละกัน เฮ้ยอร่อยอ่ะ คือเต้าหู้มันจะมีความเย็นอ่ะ แล้วก็น้ำสลัดเขาคืออร่อยมาก มันจะเหมือน texture มันจะเหมือนมีถั่วด้วยป่ะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ งา งา น่าจะเป็นงาล้วนอ่ะ มันหอมแล้วมันก็อร่อยอ่ะ เดี๋ยวสั่งใหม่นะ อันนี้เรากินก่อนนะ อร่อย ให้ชิมก็ได้ อันนี้เมนู appetizer นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น cheese stick ค่ะ แล้วก็จะมี fried potato นะคะ เฟรนช์ฟรายนั่นแหละ ไก่คาราเกะนะคะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะ อันนี้ก็คือรวมอยู่ในบุฟเฟ่ทั้งหมดเลย ทอดใหม่ๆเลย เดี๋ยวขอชิม fried potato ก่อนนะ วิ คือกรอบ มีความเผ็ดนิดๆ วิอร่อยมากเลยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นไก่คาราเกะ ดูดิ โอเค insert เอา ชิมกัน เหนียวเหนียว กรอบมาก ทอดร้อนๆเลยอ่ะ อันนี้ชีสสติ๊ก
ใหญ่เท่าหน้า
ใหญ่กว่าหน้าฉันนี่
อาหารทยอยมาแล้ว
เขาทำเร็วอยู่นะ ลูกความกรอบความเหนียว คืออารมณ์แบบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ แล้วชีสของเขามีแบบ เปรี้ยวนิดๆเฮ้ยอร่อยมากเลยนะ
อ๋อไปอย่างอื่น
ไอ้ฟังเสียง ซุปมิโซะเขา กลมกล่อมมากเลย
การกะหรี่อร่อย
ทงคัตสึหมูน้ำตก อร่อย หมูนุ่มมากแล้วก็กรอบ แล้วก็ เขาทำน้ำตกได้แบบกลมกล่อมอร่อย หอมข้าวคั่ว อิ่มแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าบุฟเฟ่ต์นะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสายทงคัตสึนะคะ ก็ลองมาทานที่ร้านคัตสึยะได้นะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะคะ แต่ว่าบุฟเฟ่ต์เนี่ยต้องลองสอบถามทางร้านนะคะ หรือว่าจองมาที่ลิงก์ Hungry Hub ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง PARIZAA ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย